นี่ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากอาจารย์จันนะคะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็เคยสักลายมือมาแล้วนะคะ ก็ มาเรียนเพิ่มเติมกับเอนะคะ อันนี้ก็เมื่อกี้อาจารย์ว่าดูติ๊ก YouTube ของเอใช่ไหมคะ
ค่ะ YouTube ติดตามเพจค่ะ
เออ
หลายอย่างเลยค่ะครูเห็นครูดึกก็ดูค่ะ
นะคะ
เห็นครูลงคลิปดึกแค่ไหนก็ดูชอบค่ะ
<laughs> แล้วอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์บอกเอว่า
ชอบมาก
พอเอาความรู้ของเอไปทายให้กับลูกค้าที่ร้านลูกค้าว่าไงคะ
ลูกค้าบอกทายแม่นมากค่ะทั้งที่ยังไม่ได้เรียนเลยนะคะ
อืม
แต่ว่าติดตามอาจารย์นะคะติดตามทางเพจติดตามทาง YouTube อย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ยังไม่ได้เรียนเลยใช่ไหมวันนี้ก็รอครูมาหลายอาทิตย์แล้ว
ไปลูกค้า
<laughs>
ใช่ค่ะรอไม่ไหวก็เลยดูให้ลูกค้า <laughs> ดูให้ก่อน
อันนี้ก็ <chuckles>
ดูให้ก่อนแล้วก็ มีสักไปสองคนแล้วด้วยนะคะสักคนแรก
อืม
สักคนแรกก่อน ลอตเตอรี่ออกใช่ไหมคะหวยออกอะไรนั่นน่ะ
เออค่ะ
สักไปก่อน4 วันค่ะ
อืมอืม
ก่อนหวยออก
อืม
แล้วถูก95นั้นนะคะอาจารย์ 95 หรือ55ลูกค้าถูกเลขสองใบลูกค้าบอกว่าไม่เคยถูกเลยไม่เคยซื้อหวยถูกเลย
<chuckles> โอ้ <laughs> เดี๋ยวเอจะสอนพี่จันเล่น TikTok นะคะ เพราะว่าใน TikTok อะมีคอมเมนต์แบบที่มาบอกว่าไม่เคยเรียนกับเอเลยนะคะ สักให้ตัวเองนะคะ จากไม่เคยเอาปากกาแดงเขียนเนาะ เขาบอกว่าถูกหวยมา5งวดในชีวิตไม่เคยถูกเลย แต่เอไม่เคยสอนนักเรียนให้เล่นหวยนะ เอต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวครูไม่เล่นหวย เดี๋ยวเอสอนให้พี่จันเล่น
ค่ะ
TikTok นะ จะได้รู้ว่าใน TikTok มีคนเข้ามาคอมเมนต์จริงๆเยอะมากนะคะ ว่าเอาไปใช้แล้วได้ประโยชน์ เพราะพี่จันดูจาก
ค่ะ
YouTube จะไม่เห็นคอมเมนต์ นะคะ เดี๋ยวนี้จะสอนให้ไปอยู่ชมรม
ใช่ ค่ะ
TikTok <laughs> ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราฝากร้านอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ